สวัสดีครับคุณผู้ชมคลิปนี้จะพาทุกท่านนะฮะไปชมการชกของนักชกชาวไทยที่เดินทางไปชกในต่างแดนประเทศเพื่อนบ้านอย่างช้างศึกเกียรติทรงฤทธิ์เป็นการเดินทางไปชกในศึกมวยไทยปะทะกุนขแมร์นะฮะใน ครั้งนั้นชกกันที่กรุงพนมเปญเมื่อวันที่ 24 สิงหาคม 2562 เนี่ยนะครับช้างศึกเกียรติทรงฤทธิ์พบกับนักชกเจ้าถิ่นคนนี้นะฮะอย่างเซ็งสรืนอายุ 26 ปี เป็นการชกที่ถือว่าในยุคแรกๆที่การโปรโมทในศิลปะการต่อสู้มวยกุนขแมร์กางเกงสีน้ำเงินนะฮะจากประเทศไทยส่วนสีแดงนะฮะเซ็งสรืนจากกัมพูชา เนี่ยนะครับในปี 2562 นะฮะหรือว่าปีคศ 2019 เนี่ยนะครับเป็นการชกในกติกามวยกุนขแมร์ 5 ยก ฮะดูนะครับช้างศึกเกียรติทรงฤทธิ์นี่ก็ถือว่าเป็นนักชกที่มีชื่อนะฮะชกในรายการ เวทีมวยมาตรฐานในประเทศไทยหลายโอ้โหจังหวะนี้นะครับ โดนเตะนะฮะ ร่วงลงไปเลยนะครับสำหรับ ช้างศึกถือว่าเปิดฉากขึ้นมาแบบดุดันนะฮะเตะทีมีกระเด็นครับเซ็งสรืนในวัย 26 ปีสูง 173 กางเกงสีแดงเจ้าถิ่นครับส่วนช้างศึก 22 ปีสูง 176 กางเกงสีน้ำเงิน เนี่ยนะฮะไม่รีบไม่เร่งชกกัน 5 ยกนะฮะ โดยยุคนั้นนะฮะ ก็มวยกุนขแมร์ต้องสร้างชื่อนะครับเลยเชิญนะฮะให้มวยไทย นะครับไปชกหลายคนทีเดียว เนี่ยนะฮะสำหรับช้างศึกนี่ก็มีชื่อนะครับก่อนที่จะไปชกที่กัมพูชานะฮะ นอกเหนือจากช้างศึกเกียรติทรงฤทธิ์แล้วนะครับใน ฉายาอีกชื่อหนึ่งก็จะเป็นเขมรน้อยเกียรติทรงฤทธิ์นะฮะ
ក្រោមស្រាលស្រាលទៅលើសេងស្រឿន
เนี่ยนะครับ ขยับเข้าไปนะ อายุ 26 ปี
អាយិតយូ
ดุดันทีเดียวนะครับสำหรับเซ็งสรืน
ធូនធូនហ្នឹងកណ្ដាប់ដៃឆ្វេងស្ដាំសេងស្រឿនវាយចេញបាន
เนี่ยนะครับแฟนๆก็เชียร์นะเซ็งสรืนโมลื่นๆนะฮะ
យូលើកមកទាត់ក្រោមមួយជើងទៅលើសេងស្រឿន
ก็ผู้ชมนะครับใน รายการนั้นก็ถือว่าเยอะทีเดียวนะฮะ
ឆ្វេងមួយជើងមកដែរ
ชกกันที่กรุงพนมเปญนะครับประเทศกัมพูชา นี่นะครับพยายามเดินขยับเข้าหานะไม่รีบไม่เร่ง โอ้โหเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นตัวท็อปตัวตึงอีกคนหนึ่งนะของกัมพูชาโอ้โหหันหลังให้นะฮะ ก็ ถือว่ายกที่หนึ่งสไตล์การชกของกติกากุนขแมร์นี่ก็
ឆ្វេងស្ដាំសេង
ง่ายๆนะครับเหมือนกับมวยไทยเลยนะฮะเท้าเข่าศอกออกอาวุธได้4ส่วน นะครับการให้คะแนนก็เน้นนะครับการออกอาวุธหนัก เหมือนกันครับกติกามีการนับ นะฮะ
ធាក់ឆ្វេង មួយជើង
3 ครั้งก็ถือว่าจับแพ้โอ้ยเนี่ยนะครับโดนนะแข้งแลกกับหมัด
សឹក
ต้องโต้กลับไปคืนนะสำหรับช้างศึกมีศอกดอกนี้ของเซ็งสรืน ช้างศึกก็เป็นมวยนะที่ชกนะในหลายเวทีเป็นคู่เอกก็หลายรายการนะไม่ว่าจะเป็นชกนะครับกับ Wi-Fi ช.5 พยัคฆ์นะในศึกมวยไทยรัฐ
បានទេណាជើង
แล้วก็ยังพบกับเพชรนะฮะ
ញាក់លិចញាក់កើតមួយជើង
เพชรฆาตกอกลิ่นบุตรนะฮะของ รายการมวยไทยรัฐอีกหลายๆคู่นะครับเวทีมวยราชดำเนินก็ขึ้นชกเป็นคู่เอกเนี่ยนะครับมาชมการชกในยกที่2กันต่อเลยนะ ยกนี้นะครับก็มาดูกันว่าช้างศึกนะ
ទាត់ ឆ្វេង
ไปชกที่เขมรนะครับเป็นเขมรน้อยพบกับเขมรใหญ่
ដៅ
กางเกงสีน้ำเงินนะครับจากประเทศไทยมีผ้าประเจียด ตอนอยู่ที่ไทยไม่มีรอยสักนะฮะไปชกที่กัมพูชานี่มีรอยสัก
ដៃហើយ ឆាង សឹកក៏ទាត់ឆ្វេងមួយជើងសង
ที่หน้าอก เป็นนักชกที่มีส่วนสูงสูงเดียวนะครับ176โอ้โหจังหวะนี้นะครับ ล้มนะฮะ
ទាត់ឲ្យឆាងសឹកដួល
สำหรับช้างศึกเสียงเชียร์ครับของกัมพูชามาเต็ม กางเกงสีแดงนะต้องพยายามเน้นย้ำนะฮะเพราะว่ารูปร่างสีผิวนี่คล้ายๆกันนะ อาจจะแยกไม่ออกต้องดูสัญลักษณ์มุมน้ำเงินจากประเทศไทยวางแข้งซ้ายไปโดนจับขาได้ถีบให้หลุด สลัดหลุดมาได้ เซ็งสรืนเดินเข้าหาอย่างเลื่อนๆเลื่อนๆแปลว่าเร็วๆนะฮะ นี่นะครับดูชั้นเชิงลีลามวยกุนขแมร์นะฮะถือว่าเป็นตัวตึงอีกคนหนึ่ง ของประเทศกัมพูชานะครับโอ้โหเนี่ยนะครับเขี่ยล่างนี่นะครับหมัดแลกกันตกนี้เจอหมัด ก้นนะครับเกือบถึงพื้น กรรมการว่ายังไงฮะต้องนับก่อนเลยนะฮะโดนไปหนึ่งนับแล้วนะครับเซ็งสรืน
ចូលមួយកែងបាត់
กรรมการก็ไม่เลื่อนๆนะครับไม่รีบไม่เร่ง
អាញាកដារាប់
ค่อยๆให้พลิกฟื้นขึ้นมา เนี่ยนะฮะ มีฟันยางนะฮะ
ចំបាញ់មិញនេះ
ฟันยางหลุดก็เป็นเทคนิคนะครับใครฟันยางก็ถือว่า ได้มีเวลาพักนะครับมาชมภาพช้าครับแลกหมัดกันดอกนี้โดนของช้างศึกไปก่อนนะฮะแล้วก็ร่วงลงไป ไขฟันยางทิ้งฮะเป็นเทคนิค
ឆាងសឹកនេះ
ที่เด็ดไฮไลท์
ជើង
จะได้พัก
កែងនេះក៏ច្បាស់ទៅទៀត
นะครับกรรมการให้สัญญาณชกต่อครับดอกนี้ศอกยังไม่ถึงนะกุนขแมร์นี่ออกอาวุธได้อยู่4ส่วนเหมือนกันนะมัดเท้าเข่าศอก
ញ៉ាកដាលបំបែក
ออกได้เหมือนกับมวยไทยเลยนะ แต่เป็นว่าเป็นการ อ้างนะครับว่า
ទាត់ឆ្វេងមួយជើង
มวยนี่เป็น
ថែមទៀត
มีมานานแล้วนะครับเป็นศิลปะการต่อสู้แบบ กัมพูชาเขมรโบราณนะฮะมีมายาวนานตั้งแต่ อาณาจักรขอมนู่นนะฮะ มีบันทึกไว้ในกำแพงวัด ปราสาทนครวัดนครถมดอกนี้นะครับงัดออกไปช้างศึกว่ายังไงเจอสวนมาแลกเดือดกันจังหวะนี้สับศอกขวาของช้างศึก เซ็งสรื่นถอยลื่นๆไปแล้วก็ร่วงนะครับลื่นดอกนี้ตีหน้าโหดเดินเข้าหามาแล้ว ช้างศึกว่ายังไงยกที่2มีให้เห็นแบบโหดๆมาแล้วนะครับ นี่นะฮะ ยอดมวยจากกัมพูชาตัวตึงเจอมวยมีชื่อจากประเทศไทย จากค่ายเกียรติทรงฤทธิ์ นี่นะครับ ต้นตำรับต้นตำนานคือช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์ มาถึงช้างศึกนี่นะฮะ วางแข้งซ้ายดอกนี้โอ้โหไปที่ใบหน้าร่วงลงไปกรรมการนับถอดฟันยางเลยนะครับอาการแบบนี้นอนหงายผายมือเลยนะโอ้โหนี่นะครับ ช้างศึกเกียรติทรงฤทธิ์นะครับ ดับฝัน มวยราชันกัมพูชาตัวตึงอย่างเซ็งสรืน ทีนี้นะครับหลับไม่ลืนแน่นอนนะหลับยาวๆไปโอ้โหเนี่ยนะฮะ ถือว่า ไปเลยนะครับโอ้โหเนี่ยนะไปขอโทษขอโพย ก็เป็นในยุคนะครับนั้นเมื่อปีพ.ศ. 2562นะฮะนี่นะครับจังหวะโอ้โหสัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งร่วงลงไปหลับกลางอากาศนะฮะ หลังติดพื้นนะครับกรรมการต้อง เนี่ยนะฮะจังหวะแข้งซ้าย เน้นๆเลยนะครับไปที่กระดงคางนะครับไปที่ใบหน้าหลับกลางอากาศไปนะฮะ โอ้โหเนี่ยนะครับดับฝันตัวตึง โอ้โหเนี่ยนะครับ เต็มๆเลยนะครับดอกนี้จังหวะนี้ร่วงลงไป กรรมการว่ายังไงครับโอ้โห ไม่ให้ชกต่อแล้วเป็นนะครับ ลงเวทีเลยนะครับโอ้โหโชคดีที่ยังฟื้นมาได้ นี่นะครับ ตัวตึงแห่งกุนขแมร์นะครับเจอมวยไทยมีชื่ออย่างช้างศึกเกียรติทรงฤทธิ์ นะครับ เขมรน้อยจากประเทศไทยนะครับไปใส่เต็มระบบนะฮะ ซัดเขมรใหญ่ที่กัมพูชา เป็นแฟนนะครับก็ได้เห็นนะครับในยุคนั้นซึ่งยุคหลังๆมานี่ก็หาชมยากนะฮะมวยไทยมีชื่อไปชก